ก๊อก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  โอ้ย เขาหวานเขาอย่างเนาะ เขามีองค์มีแอร์เหรอร้านนี้น่ะ
ร้านนี้เขามีแบบแอร์นะพ่อ
ปาด เขาจะเท่าไหร่กี่แสนกี่ล้านนี่
มันค้างครับคนดูหายหมดเลย
เอาเราใช้สัญญาณเลย ไปดีกว่าย่านซุ้มนี่วะ โอ้ยผูกต้นรักไม่นี่โอ้ย
ช่างแต่งหน้า
คุณนี้ก็ดอกกูย่าน
ช่างแต่งหน้า
ย่านซุ้มนี่มา ซุ้มกูรักรวมเพจนี่ดอก ตัวอ้ายเป็นบ้าวไทยเลย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะได้เล่นแล้วจ้า คนเยอะมาก แล้วเขานั่งอย่างนั้นน่ะเขาจะรู้ได้ไงอ่ะรถรถจะออกไปได้ไงอ่ะ เหลือแค่ซุ้มกลางใช่ไหม เหลือแค่อันกลางใช่ไหม มันถ่ายที่เย็นบ่ ไม่เป็นไรเย็นๆ พ่อน้องบีททักทายนะคะพ่อน้องบีทไม่ได้มาไลฟ์สดหลายวันแล้ว พ่อน้องบีทยากงาน มันบินแหม มันบินมันแบบว่า ทำงานหนักมากมันเลยมันเลยบิน บินมองมอง ก๊อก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  ไม่ได้ใช่ไหม โอ้ยเต้นใครนี่ แอนนี่ซีโฟ คนเยอะมากจริงๆ เจ้าภาพมาแล้วพี่เจ้าภาพมาแล้ว สวัสดีครับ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 
อีแม่มาจ่ายตังจ้า
สวัสดีจ้า
อีแม่มาตามหาลูกซ้ายหล่าเห็นบ่จ้า
บอใจอันเป็นคอนว้อย
เห็นบ่เห็นลูกซ้ายหล่าคอยบ่จ้า
อันเป็นคอนว้อยแหมรับรับเงินได้บ่จ้า
อันอันเห็นเห็นบ่จ้าเห็นลูกซ้ายหล่าอีแม่บ่
บอบอเห็นครับ
บ่เห็นเลยแมันบ่
คนนี้แล้วตัวแบบเพิ่นว่าอันหันตัดตักไปแล้วเดียว
<laughs> วันนี้เราเตะ
คนหลาย คนหลายบ่แม่
เต็มแล้ว
อ๋อเจ้าภาพเราเป็นไงบ้างวันนี้
สวัสดีค่ะเจ้าภาพแขนหักพี่น้อง
เอาเออได้อยู่ดอกโอเคไปเลย
แม่น้องมาตามหาลูกซ้ายหล่าเพราะเห็นเห็น
เป็นไงบ้างป้าสวยบนตัววันนี้ บอสตัวเมื่อไหร่บอก
ยางเหมือนมือบอลโนดแล้วไปอาบน้ำเดี๋ยวเราออกมา
เมื่อนี้สายหน่อยเรื่องหวานมากเลย
ไม่เป็นไร
ไปไหนเนาะเปล่า
ไม่เป็นไร
จังโม่ไม่น่าไปไหนเนาะ
จ้าว่าเป็นอย่าง อยาก บอกข้าเจ้าจ้าบ้าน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 นั้นแม่ผู้ใหญ่บ้านกันเลยแบบว่าตาม
เกีย
บ้านแม่ผู้ใหญ่บ้านนะจ้ามือนี้เด้อบ้านแม่ผู้ใหญ่บ้านจ้า
คนมาหลายคนเหรอเนี่ยเนาะ
ลาหลาย
คนข้อมูลเนาะ
ลาหลาย หลายค่ะ
มันยังไงบอ เอาบอกว่าแน่เมื่อไหร่ไปแน่เจ้าของเจ้าภาพเป็นไหนญี่ปุ่นบอ
มือนี้ญี่ปุ่นจ้ามาน้ำหาลูกซ้ายหล่าบ่เห็นแต่มาเห็นแต่แต่อันพนักงานคนงานเพิ่นแม่จ้ามือนี้แม่
เมื่อนี้บอสนวดบอสนวดมาเมื่อนี้บอสนวดหมอวิน
บอลรถมาเพิ่นอ่าไปอาบน้ำเดี๋ยวเพิ่นจะออกมา
อ๋อ
บอลรถไปอาบน้ำเดี๋ยวออกมานะคะ
เจ้าภาพนะครับวันนี้จ้างซอดแจ้งนะครับ
สอดแจ้งเนี่ยจ้าพี่น้องเนี่ยสอดแจ้งจ้า
เล่นหกทุ่มเลิกซอดแจ้ง
เล่นหกทุ่มสอดแจ้งค่ะเล่นหกทุ่มสอดแจ้ง
ไม่เล่นเดือดแต่
ก็เล่นเลยแค่ อันลูกซ้ายฝันมา
แม่จ้างนานแล้วเนาะฝันว่าอะไร
ลูกลูกซ้ายฝันมาได้อุ้มอ่าลูกคนที่สามชื่อบีทแม่หน่องเลยฝันว่ามีคนเอาลูกของผู้ใหญ่บ้านคนที่สามไว้แม่หน่องชื่อบีทฝันนะเพราะเดี๋ยวเราเล่นได้ฝันอีหลี
เออ ฝันว่าอะไรก่อน
สงสัยเป็นคืนน้ำไหล
ฝันว่าอะไรไปบอกบอกฟังแน่
ผู้ใหญ่บ้านลูกซ้ายแม่หน่องฝันบอกว่าได้ลูกคนที่สามชื่อบีท บัดนี้แม่หน่องเลยไปเพิ่งขีบก่อนนอน ปรากฏว่ารับฝันไปมาเพิ่น เอาลูกเอาเอาเด็กหน่อยมาให้มันเป็นลูกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะสือว่าบีทมาแล้วพี่น้อง
มาเอาไม้ยายังบอก
เออเอาไม่ยาเลี้ยง เบิ้งหลอนอนแม่นึกออกว่า
ช่วยฟังเด้อ
เออ
สารภาพ
อ่า
จากกวนบอ
อ่า
พูดไปอีกที่หนึ่งกำลังมา ศูนย์ลายมือนี่
เออ
แล้วมันมันจะมืออีหยังดอก
อีหยังค่ะ
ผู้แม่น่ะนะ
เอาเหรอ
มือนี่มีสองเวทีโตเกียวไม่งานนี่
อ่า อ่า
แต่กับไม่งานที่พูดจุดนี่อย่างเพิ่มเมือง
อ่า
ผู้แล้วแบบเพิ่มเมืองกำลังมา ศูนย์ไหล
เอ
เล่นไปทุกงาน
อ
แล้วไปตายอย่างเพิ่มเมืองกันดอก
เออ
ขอนแก่น แล้วใครจะเป็นไก่มันมาเดียว
ที่แท้มันเป็นงานแม่ของผู้ใหญ่บ้านได้จ้ามือนี่ เอฟ ซี หลายๆคนบ่ต้องอันไปอย่างนี้เพราะว่าเป็นเป็นงานของแม่หน ลูกชายเล่นย่างไหนเราเล่นโลดเราเล่นหงตุ่มเราเล่นโลด <laughs> สอดแจ้งพี่น้อง
เมื่อนี้ใครเปิดงานเนี่ยแม่เปิดงานมันบอก
ก็มีแม่มี
มีผู้หลักผู้ใหญ่ไหมมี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 อะไรอะไร
มีผู้ใหญ่บ้านมาทุกหมู่จ้ะ หลายคนอยู่ มีไส้
ดังล่างขาร้ายหลายพนักงานพนักงานกับศาสตร์
เยอะ เอามันเป็นอำเภอใหญ่ มันเป็นแบบว่า ไปเบื้องหน้าเวทีเนี่ยเปียกคนเต็มหรอกพี่น้องเอ้ย
ดีใจลาย
ผู้ใดก็ว่า
สภาพใหญ่ไป
ดีใจหลายเจ้าภาพใหญ่อันลูกชายนี่ล่ะ
ว่าปวดแขนอะไรทีนี้ก็ปวดแขนว่าปวดแขนก่อน
ปวดต่อจ้าเห็นหน้าลูกชายเศร้าเลย
ปวดเอา
<laughs> ปวดเอาตัว
อันนี้คือเขาเป็นวันนี้เขาดามเหล็กเหรอ
ฮะ
มีอะไรข้างในอ่ะ
ดามเหล็กไงดามน็อต มีเบอร์แม่ที่บอก มันหักเห็นว่าหนึ่งสอง เราเขาเอาเหล็กมาแปะนี่แปะนี่เรามองนี่ก็ขันน็อตไป เรามันก็มีแตกอันบางชิ้นมันขันน็อตว่าได้มันก็ต้องร้อยประสาท
แล้วเหล็กอยู่อยู่เราตลอดไปหรอ
อยู่กับเราตลอดไปถ้าเราไม่ผ่า
ข้าวยังไง
มันเจ็บอยู่ตอนนี้เพราะอยากพาเลย มันเจ็บอยู่ตอนนี้
พ่อเนี่ย
ก่อนติดเพื่อนเพื่อนมาเขาเลยนั่งคุยเพื่อนพวกพวกถามอะไรเขาพวกตำรวจเขาอะไรเพื่อน
ครับแจก
รถไปอาบน้ำ เล่นกันทุกท้ายกันพี่น้อง คนหลายหลายไปทายหนาเวทีแม่เป็นหรอก
ได้อะไรได้
เต้นเต้นเต้นกับทุกท้ายกัน
จะภาพไงจะภาพไง
ภาพใหญ่จะภาพใหญ่
จองไม่มาจองปีก่อนเนาะใช่ไหม
อะไรนะ
แม่จองปีก่อน แม่จองตอนไหนเนี่ยปีก่อน
จองไว้แต่ปีก่อนผู้เดียว
ปีนึงเรา
ปีหนึ่งเราแม่จ่าจองไว้ปีหนึ่งตอนแรกนี่จะเอาวันที่สิบเก้าลูกชายบวางหยับตามหมอรับ เอาบุญหยับตามหมอรับแล้วพี่น้องย้อน
เมื่อเนี่ยเมื่อเนี่ยบลมมันบ้าง
วันนี้พระท่านได้ลง
เมื่อเนี่ยแล้วเพื่อนนะ
พระท่านได้ลงจ้า
วันนี้ล้มอีกไหมคุณแม่หน่อยล้มอีกไหม
เกือบเกือบ
ไป
เกือบเมื่อกี้นี่เนาะเกือบ
เตรียมรถอีกคันหนึ่งไหมเตรียมรถแอมบูเลนซ์ไหม
เตรียมรถไปอีกหนึ่งคันนะ คนไล่หลาย
เป๊ะ
คนไล่หลายหน้าหน้า
พวกนั้นล่ะ
ขนาดหมอรับท่านได้เด็ดเด้อคน
พร้อมไหมเนี่ย ได้แล้ว
ขนาดหมอรับท่านได้เด็ด
น่าจะสามทุ่มได้พอดีตามเวลาสามทุ่มกว่าละ พอดีเวลา
เปิ้ลสิไปเปิดงานตอนไหน คืออยู่ประจำคือจะได้บอกพวก ผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่บ้านอย่างเจ้า แม่จ๋า
อ๋อโอเค บอสบอสบอส
เพราะว่าจะให้ลูกสาวเป็นคนโอนเขาสิรับแม่โอนเงิน
จะเหลือแม่ไหม
แม่ว่า แม่จะเคลียร์
ได้เลย ยันรับก่อน
จะจ่ายตามยันละหมายถึงผู้สิโอนเงินเขาสิรับก่อนลูกสาวกับลง ก็ล้มไม่รู้พี่สาวก็ล้ม เอาเนี่ยน้องแนนก็ล้ม
เอาหรอ
ใช่แล้วแม่หน่องก็เจ็บหนัก
แต่เมียเศร้าหละ
คุณยายหล่อเศร้าแล้ว แม่หน่องจะใจตาม
แม่จะโอน
ก็ อะไรนะ
แม่จะโอน
โอน
เราเรามาทำแบบเรา เท่าไหร่แม่หยอดมาเนี่ย
แม่อะไร
เดี๋ยวเท่าไหร่เรื่อง
แม่มัดจำไปแล้วสองหมื่น
สองหมื่น
จ้า
ผมจะไม่ทยอยมาจากเอาเอาสองแสน
อะไร
เขาจะ
จำไม่ได้ที่พีน่ะ
ไม่เอาเท่าไหร่ผมไม่เท่าไหร่
ตอนตอนแรกนี่ตอนงานปีใหม่ของแม่นะแสนแปดใช่ไหมแล้วทีนี้เลยเลยบอกว่าตอนนี้ผมรับสองแสนสองผมลองกับแม่สองแสน ก็เลย
เออแสนแปด
อ่าอ่าแสนแปดแล้วก็ค่าพูด้วยค่าพูแม่ก็จะ ก็ก็ก็บวกไปก็เป็น แสนแปดบวกกับแสนห้า
แสนแปดบวกกับสองแสนแปดบวกกับสอง
สอง สอง ได้ได้มา นอนนอน เราเราเลขที่บัญชีให้แนนโอน
ย่าน้องบีท เวทีเสร็จแล้วนะครับ อาบน้ำกำลังจะออกไปนะจ๊ะบ้านหนองคลอง
โทรหาบอลโนต
ไปน้องต้องออกยังต้อสนะ
เอาแล้วมาแล้วสิออกมาหนีบอล
เราอาบอาบอาบพยาบาลเราอาบเรา งาน
เอาเอาหาเบอร์แล้วไอ้แม่เนี่ย นอน นอน แม่
เมื่อกับผม
บวม
อะไรเขามีแต่ด้วยเนาะ
ฮะ
เขามีแต่ของเขามี
แม่เนี่ย มันตัวที่พิมพ์ได้มันลำบากตรงนี้แม่ปล่อยเล่น ไว้เอา โน้ตอยู่ไหน โน้ต ที่สอบเหรอแม่รออยู่หน้าห้างนะเดี๋ยววงเดี๋ยววงแม่เอาเอามารออยู่หน้าห้างแล้วเด้อ ไม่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 
วันนี้มีกลุ่มปิดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ มีกลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ พรุ่งนี้ก็วงใหญ่เหมือนกันงานเจ้าภาพเหมือนกันงานกฐินเหมือนกันพวกนี้ แหมอารมณ์พี่น้อง ลมแขนหักงานเปิดวงพี่โนน
เดี๋ยวออกมา
บอกแล้วไม่ต้องฟาวดอก ศิลปินร่างแต่งตัวพี่น้อง รอน้องบีท เขาบอกว่าย่าน้องบีทอย่าลืมกินข้าวนะคะย่าน้อง
อะไรนะ
ย่าน้องบีทอย่าลืมกินข้าวนะ
อุ้ยคุณย่าน้องน้องบีท มาบอกลูกซ้ายว่าแม่น้องได้อุ้มน้องบีทเราได้จ้า ลูกซ้ายบอกว่าคุณย่าน้องบีทอย่าลืมกินข้าวน้องพนาอุ้ยต้องกินข้าวหลายๆนะคุณย่าน้องบีทนะนี่
เออ
ได้อุ้มน้องบีทแล้วนะเมื่อคืนน่ะ
เห็นป่ะล่ะ เลิศมาก
เลิศมาก คนหลายๆได้ลูกข้างหน้า
แสดงประมาณสามทุ่มกว่าสามทุ่มกว่าเริ่มเปิดงานนะครับ สามทุ่มครึ่ง แม่ขึ้นมาอะไรระวังนะ น่ากินหลายแห้ง ผัดหมี่เยอะมาก เจ้าภาพ
แกงเผ็ด ข้าวสวยข้าวเหนียวตำบักหุ่ง ไก่แม่ก็เอามาร้อย
ทำไปกินแน่จ้าจัน เกียนอยากกินไหมมาจ้าครับ อยากกินตะพุงแก้เครียดไหม
อันนี้ไก่เด้อไก่อยู่นี่เด้อ วัดที่เผ็ดไหม
ไก่หมด
ร้อยร้อยกล่อง ไก่ร้อยกล่อง
จากละมุนลิ้นบอก
ใช่ ไก่ร้อยกล่องนะคะอยู่นี่
ครับผม
แล้วก็ส้มตำแล้วก็ผัดหมี่แล้วก็แกงเผ็ดเด้อพี่น้อง อันนี้คุณย่าน้องบีทนะคะ เอฟซี คุณย่าน้องบีทนะจ๊ะ
เออ
อย่าลืมไก่นะคะไก่อยู่ตรงนี้นะ
คนนี้ยังไงนี่ พาไปเบิ้งนะฮะจะเข้าเนี่ยไปพายังไงเบิ้งแบบจักหาที่ยังขึ้นมาเด้อจะขึ้นมากับผมขึ้นผมเด้อตัวคนหลายบอ
เยอะมากเลยค่ะบอส สวัสดีนะคะ เชฟเป็นตัวแทนบอสนะคะ เดี๋ยวเชฟจะพาไปดูหน้าเวทีนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ แต่สักครู่นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ <laughs> คนเยอะมากเลยนะคะ <laughs> อันนี้ของบอสนะคะ